ดีครับผม มื้อนี้จะพาเฮ็ดน่องงัวกินนะครับผม อ่อมน่องงัวใส่ผักอีเลิศนะครับ ใบชะพลูนะครับ กับผัก อยากใส่ผักหยังก็ตามใจครับผม นี่ผมใส่หอม ใส่ผัก โอ้ หลายแนวครับผม นี่ ก่อนอื่นก็เตรียมของไว้ก่อนนะครับ ตำพริก ตะไคร้ ตำให้หยาบๆ นะครับ บ่ต้องตำละเอียด ข่า ตะไคร้ พริก กระเทียมนะครับ พอตำเสร็จแล้วเราก็ไปข้างน้ำ น้ำใส่จักไอ้เคิ่งลิตรครับ บ่ต้องใส่หลาย อ้อยเจาะ แล้วก็เปิดไฟเนาะ เปิดไฟ แก้คาวสักหน่อยครับ ก่อนเฮ็ด เดี๋ยวแนวกินบ่แซ่บ โอ้ เบรกใหญ่ๆ เอา กึบ พอน้ำเดือดเฮาก็นี่ครับ เอาเครื่องที่เราตำไว้ใส่เข้าไปเลยครับผม เดือดแล้วครับ พอเดือดแล้วนี่เราเอาน่องงัวใส่ลงไปเลย นี่ครับ บ่มไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ไว้ปรุงตามใจชอบที่นี่ ปรุงรสตามใจชอบครับ นี่พระเยซูขาดบ่ได้ พระเอก พระเยซู เกลือน้อยหนึ่งครับ เหยาะน้ำปลาร้าน้อยหนึ่งครับ เพื่อความนัว แซ่บแน่นี่ การปรุงรสก็ปรุงตามใจชอบนะครับ ใผอยากใส่หยังก็ใส่นะครับ นี่พอเดือดได้ที่แล้ว เราก็จะเอาผักลงไปครับ ใบชะพลูครับ ไอ้ต้นหอมครับ ผักรวมแล้ว ผักใส่ตามใจชอบเรานะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็โคลีโคลี คนให้มันเข้ากันครับ นี่ คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่ทิ้งไว้ให้ผักสุกนะครับผม ก็เป็นการ ถ้าผักสดแล้วก็เป็นการเสร็จนะครับ เราก็พร้อมเสิร์ฟนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม อ่อมน่องงัวบ้านๆ นะครับ อ่อมน่องงัวบ้านๆ นะ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปหยังครับ บอกมาเลยครับผม โอเคครับ